สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่ผมรู้จักมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับผม คนนี้เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์อันดับหนึ่ง ของประเทศไทยนะครับ โอเคครับ จะเป็นใครนะครับ อยากรับชมใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูเลยนะครับ นะครับมิสแกรนด์ไทยแลนด์อันดับหนึ่งนะครับผมเปิดหน้านะครับ ไม่ต้องเขินครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม CottonKung นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น map Eye นะครับผม มันไม่ใช่เกมนะครับผมแต่มันเป็นเกมใน Roblox ต่างหากนะครับผมโอเค ผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ กดจิ้มเลยดีครับรออะไร แต่เขาบอกว่าเกมนี้มันน่ากลัวนะผมเคยเล่นนะผมเคยโหลดใน Play Store มาเล่นนะครับแล้วก็มันก็มีใน Roblox ด้วยนะครับผม แล้วมันทำมาเหมือนด้วยนะ มันทำมาเหมือน เขารีวิวกันนะ ก็อยากจะมาลองเล่นเองบ้างนะครับผม ไปสิเพื่อนไปสิ นายไม่กล้าออกประตูดิทำไมทำกันอย่างนี้น่ะ อุ้ยนี่นะมีลูกตาเนี่ยเขาบอกอุ้ยตกใจ โอเค เนี่ยมันก็จะมีไอคอนอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยคือเราสามารถดูได้ว่าผีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ดูเลย <laughs> มันไม่ขยับว่ะ เฮ้ย เราก็ไปสำรวจห้องกันเลยนะครับอุ้ยมีลูกตาแล้ว กดไปนะครับสะสมไป สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เดินช้าแล้วกดวิ่งเลยดีกว่า คนเยอะนะไม่กลัวผมไม่กลัว ถ้ามันมีคำว่าวิ่งเมื่อไหร่ผมนี่เลยนะอุ้ย อุ้ยทำไมโคมไฟมันขยับได้ล่ะ เหมือนภาพมันจะเป็นขาวดำเลยนะเมื่อกี้ ใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยเสียงมันไม่ใช่เลย ใช่ไหมเสียงมันไม่ใช่เลย หรือเปล่า ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ใช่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  โอ้ยโอ้ยอยู่นี่เลยอยู่นี่เลยเห็นเลยเมื่อกี้ <laughs> เห็นเลยเมื่อกี้เห็นเลย เหมือนมันติดบั๊กด้วยนะเหมือนมันติดบั๊กด้วยนะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดีนะมันติดบั๊กอะ ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ ติดบั๊กไปเถอะเชิญติดบั๊กไปเถอะ อุ๊ยเพื่อนเราหายไปไหนหมดเนี่ย เพื่อนเราหายไปไหนหมด กูเริ่มหลอนแล้วเนี่ย เพื่อนหายเฮ้ยเพื่อนหายไปไหนหมด เพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ เก็บตังค์มันเก็บอันนี้ถุงอะไรก็ไม่รู้นะ อุ๊ยกดไม่ได้ด้วยวะอ๋อนี่ไงกดได้ อุ้ยเก็บให้ครบ30อันเลยเหรอ เนี่ยแต่เสียงมันอยู่โอ้ยตกใจ โอ้โห แต่โคมไฟมันสั่นไม่หยุดเลย อุ๊ยห้องนี้น่ากลัวนะอ๋อห้องนี้ที่เขาบอกกันว่าแบบผีมันไม่สามารถเข้ามาได้นะครับห้องนี้ สำหรับใครที่กลัวก็อยู่ห้องนี้ไปเลยนะครับยาวๆ แต่ก็ถ้าอยู่ไปนานๆมันก็น่าเบื่อนะ ก็ออกสำรวจต่อครับรออะไร โอ้โหเนี่ย มันอยู่นี่มันไม่ขยับเลยมันติดบั๊ก กลัวมันจำสแกร์ว่ะเฮ้ย ทำไมมันไม่ออกมาเลยวะมันอยู่ในกำแพงอะมันไม่ไปไหนเลย โอ้เปิดไม่ได้ สั่นอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย แต่มันติดบั๊กอะผีมันติดบั๊ก ผมว่าผมไอ้นี่ดีกว่าออกเข้าใหม่ดีกว่าไม่ work โอเคมาแล้วผมก็ได้ทำการออกเข้าใหม่นะครับเพื่อที่จะมาท้าดวลกับผีอายอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ ไปลุยกันต่อนะครับผมก็เริ่มมาแล้วก็อยู่ในห้องที่มันมีทีวีมันอันนี้มันเซิร์ฟเดิมมะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยไอเนี่ย ไอนี่กับไอเนี่ยจำได้อยู่นะใช่เซิร์ฟเดิมป่ะเนี่ย เดี๋ยวผมไปหาลูกตาใหม่ก่อนอยากรู้ว่าผีตอนนี้มันอยู่ไหนนะ มันจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าใช่เซิร์ฟเดิมหรือเปล่านะ โอ้ เปิดดิเพื่อนเปิดดิเพื่อน เอาแล้วนายไม่เปิดประตูเหรอเพื่อน รอบนี้ผมยังไม่เจอลูกตานะครับ เดี๋ยวไปหาลูกตาก่อน อุ้ยภาพมันขาวดำว่ะ รู้สึกเหมือนภาพมันขาวดำนะเมื่อกี้ ไม่น่าจะมีอะไรหรอกไม่น่าจะมีอะไรหรอก อุ้ย <laughs> กูไม่เจอผีสักทีแต่เจอเด็ก เพื่อนเราเนี่ยโอ้โห เหมือนมันจะอยู่ชั้นใต้ดินปะ ตอนนี้ผมไม่รู้สึกว่ามันจะอยู่แถวนี้เลยนะครับผม กลัวจัง ห้องนี้หรือเปล่านะ ห้องไฟ เสียวชะมัดเลย โอ้ไม่สนุกเลยว่ะโผล่มาหน่อยสิโผล่มาหน่อยสิ โผล่มาหน่อยดิ เฮ้ย อยู่เปล่า ผมไม่เจอลูกตาเลยอ่ะ อ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว โอเคผมดูก่อนนะมันอยู่ไหน มันติดบั๊กอีกแล้วอ่ะ โอ้โห ไม่หนุกเลย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ผีอายติด บั๊กมันไม่ยอมเดินมาหาคน โอ้โหมันจะสนุกได้ไงล่ะอย่างเงี้ย ไปต่อไม่เป็นดิ ห้องนี้ก็สำรวจแล้ว เราจะไปชั้นใต้ดินนะรู้สึกมันผีอายมันอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ เดี๋ยวผมหาทางลงก่อนอ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้ มึงเล่นลงอย่างนี้เลยกูก็กลัวสิครับ โอ้ย หลอนจัดอะ หลอนจัด ถ้าเป็นคุณคุณลงมาคนเดียวคนกลัวไหมครับเนี่ยอย่างนี้ แต่มีเพื่อนมาด้วยแต่มีเพื่อนมาด้วยไม่ต้องกลัวมีเพื่อนมาด้วย เราไปกับเพื่อนดีกว่าเราตามเพื่อนไป แต่มันอยู่ชั้นใต้ดินจริงด้วย มันอยู่ชั้นใต้ดินจริงด้วย แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปดีกว่า เก็บลูกตาไว้เยอะเผื่อแบบมันหายติดบั๊กอะไรเงี้ย โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่ไง เหมือนมันดักคนไงไม่รู้นะ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับกูเตรียมใจไว้แล้วเตรียมใจไว้แล้ว สวัสดีครับ อะไรวะ มันบั๊กปะเนี่ย ขนาดเดินถอยหลังแล้วเนี่ย ค่อยๆหันค่อยๆหันกูหลอนแล้วเนี่ย กูหลอนจริง หลับตาแล้วหลับตาแล้ว โอ้มันหาย อุ้ย ผีมันบั๊กว่ะ ผมจะเล่นต่อไปดีไหมเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่หลอนเลย มันไม่ทำอะไรผมเลยอ่ะโอ้โห เฟลมากครับทุกคน ผมควรจะเล่นต่อไหม เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับผมคือพอดีว่ามัน ไม่ยอมขยับนะครับผีอายนะครับผมก็รู้สึกเฟลมากเข้ามา2ครั้งเนี่ยคือแบบมันไม่ขยับเลยสักครั้งหนึ่งเลยนะครับ <laughs> อุตส่าห์เตรียมใจมาเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งกลัวผีอยู่เป็นคนแบบขวัญอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับคน โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแหละก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผมก็ส่งงานอาจารย์ด้วยครับขอบคุณครับ